เอ็มเป็นเด็กวัดที่เติบโตมากับเสียงระฆังและกลิ่นธูปเขาอาศัยอยู่กับหลวงปู่ศรีมาตั้งแต่เล็ก หลวงปู่เปรียบเสมือนพ่อแม่คนเดียวของเขา ปีนี้เอ็มอายุครบ 21 ปี ถึงกำหนดต้องไปเกณฑ์ทหาร แม้เขาจะเตรียมใจไว้แล้ว แต่ลึกๆ ในใจกลับเป็นห่วงหลวงปู่ศรีที่ช่วงหลังเริ่มเจ็บออดออดแอดแอดเอ็มไม่อยากทิ้งวัด ไม่อยากปล่อยให้หลวงปู่ต้องอยู่อย่างลำพัง ก่อนวันจับใบดำใบแดง เขาเข้าไปกราบหลวงปู่สีหน้าเคร่งเครียด หลวงปู่เห็นก็ยิ้มด้วยความเมตตา แล้วพูดว่า พระที่ห้อยคอโยมน่ะ หลวงปู่ให้ไว้ตั้งแต่เล็ก วันพรุ่งนี้ ตอนจับฉลากกำพระไว้ให้แน่น แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอให้เป็นไปตามบุญวาสนาถึงวันเกณฑ์ บรรยากาศตึงเครียดกว่าทุกปี เพราะปีนี้ทางการต้องการทหารมากกว่าปกติ ชายหนุ่ม3คนก่อนหน้าเอ็มต่างก็จับได้ ใบแดง ทุกคนในห้องเริ่มใจเต้นแรง เอ็มเองก็เหมือนกัน เขาคลำหาพระที่ห้อยอยู่ในคอกำไว้แน่น หลับตาอธิษฐานเงียบๆ แล้วล้วงมือไปหยิบฉลากใบดำครับ เสียงเจ้าหน้าที่ประกาศ ทุกคนตกตะลึง บางคนถึงกับอ้าปากค้าง เพราะไม่คิดว่าจะมีใครได้ใบดำในรอบนี้ เอ็มโล่งใจจนแทบจะร้องไห้รีบกลับวัดทันที เมื่อถึงวัด เขารีบเข้าไปกราบหลวงปู่ศรีน้ำตาซึม เอ่ยเพียงสั้นๆ ว่าหลวงปู่ผมไม่ต้องไปแล้วครับ หลวงปู่เพียงยิ้ม แววตาเปี่ยมเมตตาแล้วพูดว่าเห็นไหมสิ่งที่เรายึดมั่นในใจ บางทีก็พาเราผ่านเรื่องหนักได้เสมอ